พรุ่งนี้ก็จะใส่
ดีครับมาดู
สวมรองเท้า
น้าต่ายทำแมงกีซอนครับ
มาก็จะไปเก็บแมงจีซอน
แมงกีซอนเยอะเลยครับ
โอ้ยค่อยบ่จักว่ามันสิหลายปานนี้
ที่นา
อันนี้นะเก็บไม่ทันเพื่อก็ยอมแพ้ยอมแพ้มือก็ดำนา
อืม ต่อบ่เว้ย
ลาก่อนเด้อว่าสั่น
เว้ย
หึนบกพอพอมันมันเหมย
ปลา ข้าวผัดงั้นนะเว้ย
ขี้ตมกับขี้ตมรถใหญ่ไถเด้มันเลย
เออ
ยางน้ำขี้ขาดเนาะมันเหมย
อืม
บ่เฮาได้ยางน้ำบ่ไม่แม่นบ่เฮายืนแล้วมัน
อืม
บาลาเออ
ขึ้นมา โอ
มากระไป้แหลน
บ่
มันก็แล่นเพราะมันน่ะเนาะ
เฮาได้ว่ามันข้านขึ้นมาแล้วเฮาก็เก็บเอาเก็บเอาแบบนี้
อืม
อืม
ก็แม่นอยู่มันถึงเฮาก็ได้ย่างไปหามันนั่นแหละ
บ่อ๋อ นี่นะคะแมงกีซอนนาตาชาญโอ้โห นาตาชาญได้แมงกีซอนขนาดนี้เนาะป้า
เยอะเยอะ
เออ
ที่เยอะจริง
เยอะ
ครับ
ๆเยอะจริงๆเลยนาย่าหนิงไม่เป็นนะคะไม่มีแมงกีซอนนะคะ
ก็เยอะได้เยอะมากครับ เออ
ต้องเลือกออกก่อนเดี๋ยวมันจะเป็นขี้ตม
นี่น้าต่ายก็ต้องเลือกออก น้าต่ายก็เอาขึ้นมาล้างไว้นะคะ แล้วก็ไม่ใช่
เออ
ถังแข็งไว้เนาะไว้คั่ว
คั่ว
อืม มันเห็นนะนี่นะกินกับข้าวนะคะ
ใช่
อร่อยมากๆนะคะ
อืม
พอดีกินกับส้มตำพรุ่งนี้
อืมเยี่ยมเยี่ยม
กับส้มตำพรุ่งนี้
แม่นแม่น
ถ้ามันจะถึงพรุ่งนี้นะ
เออ
<laughs> มันจะ มันละหมดแต่ตอนแรงนี่นะ
เออ มันจะหมดก่อนเลยแหละ
ตอนแรงนี่นะ
ผมชอบทอดน่ะแมงกีซอนทอดกินน่ะ
เอา
อ๋อ
อ๋อเอาไปลง
คั่วคั่วคั่ว
คั่ว
ทอดเลยเหรอ
ไปชั่วระยะหนึ่งก็เอา
คั่วเสร็จแล้วทอดหรือว่า
คั่วแล้วคั่วเสร็จแล้วก็ทอด
เอาน้ำมันลง
อ๋อ
คั่วให้มันนั่นน่ะ
เออ
คั่ว
อ๋อ
คั่วก่อน
ให้มันสุก
เออคั่วก่อน
ให้มันสุก ใช่
เหรอ
อ๋อต้อง
เขาคั่วก่อน
ต้องทดลองทำ
นี่
ถ้า
ใช่ไหม
ต้องทอด
ถ้ามันสุกแล้วค่อยเอาน้ำมันลง
ครับ น้ำมันลงครับ
เออ
น้ำมันลงแล้วก็
อ๋อ
อ๋อ
เอ่ออะไรนะใส่ใบอะไรนะใบโหระพาใบอะไรนะที่เขาทำขายกันนั่นน่ะ
อ๋อเออ
เออ
ที่เขาขายกันน่ะ
ใบโหระพา
ใบใบ
ใบ
ใบเตยหอม
ใบเตยหอมใช่แม่
ใบเตยหอม ใบเตยหอมใบตะไคร้
ใช่ครับย่า
เออ
ยาย
อ่าใช่
ใส่ตะไคร้ซอย
นี่นะคะ อืม
กินงานวัดงานอะไรนี่เขามาเอามาทอดกันกินน่ะน่ะ
เออ
อื
แมงยีซอนน่ะ
ม แต่ค่อยนะชอบคั่วนะ
แมน
อืมเขาชอบน้ำมัน
คั่วเสร็จแล้วเอาไปทอดก็มันจะมันน่าจะแซ่บกว่ามันจะมีความกรอบ
เออ
นิดนึง
อืม
ความมัน
อืม
เลือกก่อนเลือกก่อน
อืมนาตาชาไม่คิดว่าจะได้แมงกีซอนขนาดนี้นะคะ
เออ
เป็นแมงกีซอนเหลือเกินนะคะโอ้
ลงเก็บมันก็ได้
ได้เยอะนะพี่เอ็ม
เอ็มเดอร์
เยอะเยอะ
เยอะเยอะเยอะ
น้องเอ็มเดอร์ก็มาเหมือนกันลงไปดำนามาบ่อนี้นะ
ถอนกล้ากันยัง
นี่ไงลงไปเก็บแมงกีโซนนี่ไง
เก็บแมงกีซอน
ลงไปเก็บแมงกีซอน
อ๋อเก็บแมงกีซอนกันอยู่
ย่าหนิงมาช้าไม่ทันคลิป
นี่เหรอ
เออไม่ทันคลิป
ฮือฮากันใหญ่เลย
โอ
แมงกีซอ้น
ยเสียดายเนาะเสียดาย ไป
ไม่ทันคลิปไม่ทัน
เห็นเห็นเอฟซีว่าโอ้โห
ไม่ทันคลิปเลย โอ้โหถึงหากันใหญ่เลยเก็บแมงกีซอน
เสียง เสียงฮือฮากันเยอะ
ใช
อ่าถ้าเก็บคนเดียวไม่ได้เยอะขนาดนี้ใช่ไหมตาย
่ ใช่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 มันก็ต้องหลายคน
โอ้ยมัน
หลายคน
มันต้องหลายคนมันไม่ไม่ทันนะ
มันไวนะย่าหนิง
เนอะ
มันไปมันวิ่ง
โอ้มันว่ายไอ้บ่อตัวน้อยๆขนาดนี้นะ
โอ้
ไวมาก
วิ่งตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด
ยมันไม่ทัน
เลยนะ
ตุ๊ดเลย
ถือ
ถ้าถ้า
ครับ
ถ้ามันเจอนูนมันก็ต้อง ดูดขี้ดินเข้าไปเลย
บ่
มันจะมุด
เออมุดขี้ดินเข้าไปเลย
มุดเหมือน มุดขี้ดินเข้าไปเลยเนาะ
โอ
เหมือน
้
แมงกุจีนะ
ค่อยบ่เคยเก็บก็เพื่อ
เออเหมือนเหมือน
แมงแมงกุจีเห็นบ่ยาย
นะคะ
เออ
อ๋อ
อ๋อ
พรุ่งนี้เราค่อยจะมาเก็บจองให้นี้ <laughs> จองไว้ โอ้ย
ช่วงนี้กล้องใครก็คงจะตั้ง
ตะครุบตะครุบแมงกีซอนเมื่อกี้เนี่ย
เหรอ
อืม
อ๋อ
เหนื่อยมาก เหนื่อยกว่าดำนาอีก
หมดยังหมดยัง เด้อ
หมดยังหมดยัง
หมดแล้วขั้นนี้แหละ จะไม่
น่าจะมีอีก
อืม
จะไม่เก็บแล้วมีอีก
มีอีกไหม
มีอีกมีอีก
มีอีกไหมไปเรา
มีอีก
ไปไป
บอไหวแล้ว
ไว้ยาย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 มีถุงเท้าอยู่บ่
เหนื่อยแล้วเนาะ ใช่สิเขาเขาเพิ่งมาเขาเพิ่งมา
นี่
โอ้
เพิ่งมา
เขาเพิ่งมาเราเราลุยก่อนแล้ว
ย แล้ว
อืม
แล้วเราไม่มีถุงเท้าเราจะลงยังไงนี่
มันแลนเก่งขึ้นอย่างเนี่ย มันเมื่อยกันแลนเก็บแมงกีซอนนี่แหละ
ฮะ ไม่มีปิง
เหนื่อยกว่าดำหน้าอีก
อ๋อ โอ้
ยายบ่ลงดำหน้าปีนี้บ่มีถุงเผา
อ๋อ อืม มัน ว่ายยาน
โอ้ยเขาไม่กลัวปิงหรอก
ยานปิงเนี่ย
กลัวตม
ยายหนิงไม่ไปดูเขาดำนาเหรอเขากำลังลง
ไปไปไปค่อยดู
ไป เราก็
ดูแมงกีซอนแล้วก็ไปเอาคลิปดำนาก่อนค่อยกับสะออนแมงกีซอน
ดูแมงกีซอนกันครับ ไลฟ์นี้นะฮะ คลิปนี้ดูแมงกีซอนนะฮะที่ได้มานะฮะช่วยกัน
เออ
นำกันมานะฮะ
อืม
ช่วยกันจับกันมานะครับ
นี่จับแมงกีซอนโอ้ยค่อยก็สิไปไล่แมงกีซอนนี่แหละเฮ้ย
ครับผม
อืม
ดำนาก่อนมันก็เห็นได้ดำไปกลับไปเนาะ
อืม ก็บรรยากาศนะฮะ
มันมีคอยใดได้ค่ะเขาดาวขาดโถลงหมดแล้ว
เป็น
เออมันมันหมดขี้ดินเด้
บ้าน
มันมันก็หมดมันก็เฮาข้างหน้า
มุดขี้ดิน
บอก
อืม
โอ้ยเอาเขาต้องเอาไปตอนที่เขาไถ
เขาคาดอืม
เออ เขาขาดแล้วมันจะขึ้นไป
เขาคาด
บอกอ๋
อืม
ถ้าคาดเป็นแห้งๆแบบนี้ฮะถ้าถ้าถ่ายเป็นแห้งๆแบบนี้ถ้าสูบน้ำเสิร์ฟมันก็ขึ้นไปอยู่ตรงโน่นตรงนี้นี่เนี่ยวันนี้เฮาคาดมันก็ไปไม่ทันมันก็
อ เออ
ลอยเฮาอยู่เฮาข้างหน้าน่ะนะ
อื มอื
มันก็หลายล่ะ
ม โอ้โห โอ้แต่ก่อนนะตาชาญแกบอกว่าแกใต้ไฟนี่เนาะใต้ไฟ
แต่สมัยตะกี้เออ
อืม
แมงดาเนี่ย
เออนั่นแหละ
พอได้กินอยู่ได้
อ๋อ
แมงจีนูนแมงหยังก็มา
เนี่ย ใต้ไฟแมงดาเนี่ย
แมงไฟแมงดา
ใช่ใช่
เนี่ย
นี่
ใช่
ใต้ไฟแมงดา
เวลาเสียบมันจะออกเป็นสีม่วงเป็นบ่ตา
สีม่วงเนี่ย
เออแมนแมนแมน
เออ
ใต้ไฟแมงดานะฮะตัวนี้ของตาชาญนะฮะ
แล้วก็แมงพวกนี้ก็มา
อ่าแมงดา
เก็บไปกินโอ้มันเป็นอาหารแซ่บแต่นะแมงเนี่ย
เออ
เออ ฉลาดเว้ย แล้วก็ไปไต่ที่ห้วยเกษียณเจ้าว่าบอกแพะนะเฮ้ย
พอได้กินมี
โอ้คัน
เนอะ
แมนว่า
มันมีมันมีบอลอันนี้
อืมอยู่คือหวยแบบนะ
เอาค่อยๆที่ถ้วยเกษียณเด้หน้าค่อยนะ
อืมอืม
แห้งอันแห้งก็ได้
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลอด
ถ้ามันมันมีอันนี้กับ
หลอดเท่าไหร่ตา
แมงจีนูนตัวใหญ่ๆน่ะแมงจีนูนโมนตัว
แมงกีนูน
ส่วน
ใหญ่ๆน่ะ
อ่าแมงกีนูนตัวใหญ่
มากป้าแต่เราเป็นผู้จัดการเนาะ
ประมาณซ้ำฝ่ามือ
บ่
ผู้ซื้อเป็นผู้
ฝ่ามือ
อ๋อครับผมมันสิ
อืม
อ๋อบ่าวแต่รู้แบบแต่เก่ง
พี่กายนี่ โอ้ยกินแมงอันนั้นน่ะ
บ่าวแต่เก่ง
แมง
เอาเขามาตำปนตำเองก็แซ่บ
ในด้านนี้ แล้วแต่เลย
มันก็คือ ไม่ไม่ใช่ว่าเก่งหรอกมันเห็นเขาทำ
เออ
ก็แค่ไม่ไม่ไม่ซื้อกินยี่สิบก็ถ้าเป็นของเรานี่ก็
อืม
แมงกีนูนหลายบ่ยายเป็นบ่
อื
มีมีมี
ม
แมงกีนูนนั่นน่ะ
หลายแมงจีนูนมนมนตัวใหญ่ๆ
แมงกีนูนตัวมะเมา
มันมนใหญ่ๆน่ะ
น่ะ
อ๋อ
มันกินแล้วมันมันเด้อ
เออ พอปวดมือพอตีน
แมงกีนูนพอพอมือเนี่ย
อ๋อ
เออเออ
กำลังแซ่บ
โอ้
แซ่บ
ใหญ่หลายก็บ่ดี
โอเฟสเจ้าไต
กับ
เอา
มานี่
เห็นอยู่
มาตำ
เออ มาตำปนมันสิมัน
ตำปน
อืม
แซ่บไข่
มันแซ่บแมงกีนูน
อ๋อ
อืม
ทอดก็แซ่บ
ไอ
เออทอดก็แซ่บ
ไตไตมานี่หลายปีแล้วบ่
ฮะ
แต่เหิงบ่ไต
ก็ไตมาเลยเลยเนาะ
เออ
เออ
เดี๋ยวล้างอีกกันจากน้ำ
มันแม่นี่เออล้างให้หลานมันมีหัด
ล้างน้ำน้ำล้างน้ำดิน
อืมล้างออกให้มันสะอาดแล้วมันจึงไม่หัดอืม
ดินมันเยอะ
อื
หลายรอบ
มดีดี โอ้ยค่อยจะอ่อนเดี๋ยวเนาะแม่นหน้าค่อยมีนะดิเฉพาะที่
โอ้เขาไม่ค่อยเก็บผู้เดียวก็มีมีมีได้หลายปานนี้
หน้าค่อยแบบเธอ มีลายป่านนี้แม่น
มันมันเหมย
เออ
มันเหมย
หน้าค่อยกระปูได้ยาย
มันแล่นน้ำแล่นลงขี้ตุ่มเนาะ
หน้าค่อยก็กระปูได้เป็นคู่กระปูนะ
โอ้ โอ
ก็จะกระปูกระกระร้อ
โอ้
แถวนี้มันมีกระดอได้นะ
อันพอบ่มีกระปูเด้
อื
ได้อยี่ดอกเฮาก็มี
ม
มีอยู่ลำเล็กลำน้อยนะ
หลายเนาะ
เออนี่คือหน้าแต่ละคนนี่คือเดียวเนาะ
อืม เออ
อันนี้เป็นแมงจีซ้อนเพราะฉะนี้แล้วดีกว่า
อ้าวอันเขาอีแตนบ่เนาะไปไปหาอันทั้งไอ้พวกประแตนไปเฮ็ดหน้าลุงโกบ่ปีนั้นให้แนวใด
อืม
เออเอามา
โอ้ ยเอามาเป็นกระคุกระคุกระปูนะ
นั่นละ
โอ้กระปู
ก็ปูเพิงไหน
เออ
กระปูนะฮะ
แถวบ้านกูไปนะ
เออ
เออ
อันนี้ภาษา
มันมันมีผู้
ภูไทยกระปูฮะ
มีผู้หนึ่งน่ะเอามาปล่อยมันก็หลาย
เออ
เออ อันนี้บ่มีไผเอามาปล่อยมันมาเท่าไรมาแต่ละตัวสองตัว
เออดีแล้วมันมีกัดเข่าเจ้า
อ่า โอ้ย
มันมีการได้มันจะความเด้อ
โอ้ยนะ เออ
มันจะความเด้อ
มันจะความเด้อที
เออ
โอ้ยจะอ่อนเด้จะอ่อนตัวมันอ้วนเด้
โอ้ย เจ้าที่เจ้าทานเพิ่นมีให้กัดดอกเนาะ
จะอ่อนตัวมันอ้วน
อืม อ่า
เนาะมันอ้วนขนาดเลย
เออ
อ่ามันไข่นะมะเนาะ
แต่ว่า แต่ว่าให้จังซี่ให้ให้แซ่บบ่แซ่บตัวตัวเฮาไปเหยียบน้ำขี้ดินทรายเนาะ
เออมันมันมีตา
ตัวนี้มันอยากออกเหม็นขี้ตมจักหน่อยอยู่เด้
อ๋อบ่
เออคันเฮาล้างคักๆจะจัก
แต่แต่ว่าตัวนี้เฮามาล้าง
เออ
เฮาล้างไว้กันละใครอยู่
อื
กัดปล่อยมันเกลือกขี้ตมอยู่หั่นโอ้ยเหม็น
ม
อืม
บ่
อันนี้เฮามาแล้วล้างไข่อยู่
อืมถ้าเหยียบดินทรายมันเลยมีเหม็นเลยบ่ยาย
บ่เหม็น
เฮามันยังมีทันได้ตายเดี๋ยวมันยังมีกลืนน้ำขี้
อ๋อ
เออ
ตมเฮา
อ๋อ
เบ็ดมา
อืม
โอ้เดี๋ยวเบนมาไลฟ์สดในโมนได้นี่
อืม
อืม
แกนั่งอยู่ร้านมะต่อยนั่นน่ะ
มาแล้วนะ
มาแล้วมั้ง
เดี๋ยวนะอ่า
แกขยันนะ
อ่า อืม
เด่นยาอาชีสาวปาน
เนาะ ขยันจุด
สาวปาน <laughs> ยากลูก
ไม่
สาว
อืม
มาบ่
ปานยากลูก
อืม งั้นคลิปนี้พอแค่นี้นะคะ
ตอนนี้ครับผมก็คลิปนี้นะฮะก็
อืม
ได้มาเห็นแมงกีซอนฮะได้แมงกีซอนมาแล้วมาล้างแมงกีซอนนะฮะคุณ
อ่าแม่นีก็จบคลิปลงแค่นี้นะคะ
น้าต่ายเขามา
ต่ายล้างเบกิซอนไว้คั่วกินกับส้มตำพรุ่งนี้นะคะถ้า
มีอยู่มองเฮาหนังเฮาลกแก่นี้
เออ
อ่า
พร้อม
แปลวกันไหม
ดำนาก็จะ
มาล้างแมงกีซอนนะครับ
จะนี่นะคะเมกิซอนเยอะ
คุณยาย
อุ้ยหลาย
สมควรก็
มากที่นาตาชาญนะคะ
โอ้ยหอดมือนอยู่
รถคนงาน
เป็นตะ
หรอมะ
ทั้งหมด
คลิปนี้พอแค่นี้นะคะ
ซ่อนเป็นตะซ่อน
ป้ารถคนงานทั้งหมด
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อืม
คนงาน
กดไลค์กดแชร์ให้ด้วย
แมงกีซอน
ได้อะไร
อืม
นะคะอย่าลืมนะคะ
กิน เยอะแยะเลยไอ้แบงค์
เออกิน
สวัสดีนะ
กินข้าวหรือยัง
ข้าวยัง
คะ
มีต้มมีลาบ
เนี่ย มีต้มมีเหล้านะ
เนี่ย
เออ
อ๋อมาจากไหนเนี่ย
อืม
โอ้
โอ้ยทุ่ง
ป้า
ยเขาเก็บ
นา
หลายแต่
มาสดๆ
อืม
แล้วเฮ้ย
เขาเก็บนี่
ใหม่ๆเลย
เนาะไปเลย
เออ
ก็เลยเขาเก็บมาแล้วนี่
เยอะ
เออ
เขาจนดอยลาก่อนนะใครลงไปก็ลาก่อนนะมันเหนื่อย
มันเมื่อย
มันเหนื่อย
มันมีแต่พวกอันนั้นเนาะ มีแต่พวกบ่
ซากเวเอสเวได้สาซากเวเอสเว
เอาลงที่ตก
เออ
นี่คันเฮาไม่ได้พักหึงก็ดอกอะกะละไข่อยู่
โอ้
อืม
อันนี้พอถ้าพักเอเถอะเอ็ดเวหึงแล้วโอ้ยเมย
แม่นนะนะ มาลงหน้าแต่ละเทือน่ะเมื่อนอนน่ะเบิ่งเอาคอยได้
โอ้ยปวดมึง
โอ้ยเมื่อคืนหลับฝันดีมาก
ปวดเมย
พูด หมดเท่าใด
ลุงไม่ได้หึง
ได้สามมือเฮ้ยมันยังอะไหนสลาไปแต่เก้า
บาล่าเขาจะมีได้ไหนจะเธอทอแต่โจกเก็บเนาะ
<laughs> คอยก็บอก
คลิปนี้ก็ขอลงเพียงแค่นี้ครับก็ได้ดูการจับวิธีแมงกีซอนนะฮะแมงกีซอน
คอยก็บอกคือเจ้าเนาะ ว่าเขาเนาะสามมือ เอาไปเนาะไม่ได้จะเธอมา
อ๋อแมงจีซอนเหรอนี่
มานะ แมงกีซอนครับผมนะฮะ คลิปนี้ก็ ติดตามคลิปต่อไปนะฮะของช่อง
ขึ้นไหลเลยเว้ย
Vios Channel ครับ ช่อง Vios Channel ก็กดติดตามกด subscribe ครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ
ได้เดือนเท่าไหร่ละเดือน
กดแชร์ได้นะครับ
เดินเท่าไหร่เรา
คลิปนี้ก็ขอขอขอบคุณนะครับที่
โอ้ย
มีว่าเลย
ขอลงก่อนนะครับ สวัสดีครับ